ในยุคนี้เราคงปฏิเสธกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าวัยไหนเพศไหน ทุกคนต้องล้วนอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือครับ แต่คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่หน้าจอนานๆเนี่ยดวงตาของคุณกำลังโดนทำร้ายอยู่ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ปกป้องดวงตาอย่าง U-Proviw จึงกลายเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับทุกคนในยุคนี้เลยครับ ส่วนจะถามว่าเหมาะยังไง ผมขอสรุปให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ U-Proviw จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับดวงตาของคุณได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นบำรุงสายตาไม่ให้ตาแห้ง ช่วยแก้ปัญหาในการเห็นภาพซ้อนภาพเบลอ การเห็นจุดสีดำ การมองเห็นสีผิดเพี้ยน ตาแพ้แสง ตาอักเสบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นต้นเหตุของอาการ ประเภทจอประสาทตาเสื่อมและต้อกระจก นอกจากนั้นนะครับตัว U-Proviw ยังมีสรรพคุณที่จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายความเครียดต่างๆ จากการใช้สายตาเป็นเวลานานๆอีกด้วย แต่อีกหนึ่งคำถามนะครับที่นอกเหนือจากสรรพคุณ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับกังวลใจกับเรื่องของการใช้ครับ นั่นก็เพราะว่าดวงตาของคุณคือสิ่งสำคัญ และผมกล้าพูดเลยว่าเรื่องของความปลอดภัย ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆกับตัวผมเหมือนกัน ดังนั้นขอให้คลายกังวลใจได้เลยครับ เพราะ U-Proviw ได้รับการจดสิทธิบัตรที่มีชื่อว่า Optilus จากอเมริกา ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับเป็นการนำเอาดอกดาวเรืองที่เป็นธรรมชาติ ไร้การตัดแต่งพันธุกรรมมาสกัดเป็นสารลูทีนสำหรับบำรุงดวงตา นอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากเบอร์รี่ประเภทต่างๆ ที่มีประโยชน์ในการบำรุงดวงตาทั้งสิ้น จึงทำให้สารสกัดที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นี้ เป็นสารสกัดที่มีมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยมากๆครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ปัญหาเรื่องของสายตาไม่ใช่ปัญหาที่ไกลตัวอีกต่อไป ดังนั้นคุณไม่จำเป็นเลยครับ ต้องรอให้ปัญหาพวกนี้มันเกิดกับคุณ คุณสามารถเลือกที่จะบำรุงรักษาป้องกันได้ด้วย U-Proviw เช็คดวงแล้ว อย่าลืมเช็คดวงตาของคุณด้วยนะครับ